กรรไกรสีทองมาแล้วนะครับกรรไกรสีทองมาแล้วตามคำเรียกร้องอีกแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามช่องปัตตาเลี่ยนตัดผมแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับ จะมีการรีวิวอุปกรณ์ตัดผมลงมาเรื่อยๆนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ วันนี้เรามาดูกรรไกรสีทองนะครับ แต่ว่าก็เป็นชุดนะครับกรรไกร ฟันปลาหรือกรรไกรซอยแล้วก็กรรไกรตัดนะครับ เป็นชุดสีทอง แต่ว่าเราเอามาให้ดูกรรไกรตัวตัดก่อนนะ รุ่นนี้จะเป็นกรรไกรหกนิ้วนะครับ บางท่านถามว่ามือผมเป็นผู้ชายมันจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ เขาก็ทำมาให้มือเข้าได้อยู่แล้วนะ เขาทำมาให้มือเข้าได้อยู่แล้วนะครับ ผมนะครับ มือผู้ชายก็เข้าได้ มือผู้หญิงก็เข้าได้นะครับ อย่าลืมนะครับนี่ ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมสแกนหรือว่าใส่ ไอ ดี ไลน์ เข้าไปนะครับ เพราะว่าจะมี เกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับลดแลกแจกแถมให้จะได้แจ้งเตือนไปทางไลน์พี่ๆก่อนใครนะครับกรรไกรสีทองรุ่นนี้หกนิ้วนะครับ ความยาวที่หกนิ้วนะครับ ก็ พอเหมาะพอดีสำหรับมือผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เป็นสีทองสวยๆเลยนะครับกรรไกรตัด เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวเกี่ยวกับกรรไกรซอยให้ดูนะครับ แต่ว่าชุดนี้เอามากรรไกรตัดก่อนนะครับ อย่าลืมใส่ ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้เลยนะครับ ใส่แอดนำหน้านะครับ หรือว่าขี้เกียจใส่ ไอ ดี ก็สแกน ไลน์ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่า จะมีการแจกอุปกรณ์ตัดผมนะครับ จะได้แจ้งไปทางไลน์พี่ๆก่อนใครครับ